สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <laughs> จะเล่าถึงไอ้นี่นะ ของมาส่งที่บ้านใช่ป่ะ แล้วก็ มันก็ คือ ตอนแรกอะ เราก็นอนหลับอยู่นะ พอดีช่วงวันหยุดก็ ตื่นสายนะ แล้วก็ มีเจ้าหนึ่งอะเขาโทรมาก่อน โทรมาว่า เนี่ย โทรมาว่า เดี๋ยวของจะมาส่งอะไรเงี้ย นะอะไรเงี้ย แล้วก็ถามเขาว่า จ่ายเงินหรือยัง ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาก็จ่ายแล้วนะเขาบอกว่าจ่ายแล้ว แล้ว เราก็บอกว่าเออนั้นก็โยนลงมาสิโยนมาเลยอะไรอย่างเงี้ยปกติส่วนใหญ่เขา ถ้าเราจ่ายเงินไปก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่แต่ละเจ้าเขาก็จะโยนเข้ามานะ น้อยที่จะโทรเข้ามา ถ้าจ่ายเงินไปแล้วแล้วของมันไม่ได้แบบเป็นของใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเขาดูแล้วว่ามันโยนได้เขาก็โยนเข้ามาในบ้านส่วนใหญ่นะ แต่มีเจ้านี้เขาก็โทรมาก่อน แล้วก็บอกโยนเข้ามาเขาบอกเออได้ครับเดี๋ยวโยนเข้ามานะ แล้วปรากฏว่าเราก็ไปเข้าห้องน้ำ นั่งทำธุระในห้องน้ำแล้วก็มีรถมาจอด คือถ้าเป็นมอไซค์มาจอดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นของเล็กนะ แต่ถ้ารถมาจอดเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นของใหญ่ ตอนแรกเราก็ได้ยินเสียงมอไซค์เหมือนมาจอดแล้วแหละแต่เราก็ไม่แน่ใจนะ เราอยู่ในห้องน้ำไง นั่งทำธุระอยู่นะ แล้วก็ มีมอเตอร์ไซค์มาจอดก่อน แล้วสักพักก็มีรถมาจอด รถมาจอดเสร็จแล้วเขาก็เรียกว่า เรียกบอกว่าส่งของครับอะไรเงี้ยเขาตะโกนดังเหมือนกันนะส่งของครับ แล้วสักพักหนึ่ง เราก็คิดในใจว่าเฮ้ยก็โยนเข้ามาสิอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คุยกันแล้วเนาะ แล้วปรากฏว่า เขาก็เรียกเลขที่บ้านเราบอกชื่อเลขที่บ้านเราเลยนะตะโกนดังเลยว่าไอ้เนี่ยเลขที่เนี่ยแล้วมารับของ เราก็ทำไมยังไม่โยนมาสักที เราก็นั่งทำธุระต่อนะ แล้ว เขาก็ ตะโกนชื่อเรามาเลยนะ บอกว่าชื่อเราอะแล้วก็รับของครับเขาทุกอันนี้ครั้งที่สามเนี่ย ที่เขาตะโกนชื่อเราอะดังมากแล้วเฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นของที่แบบว่า มันเป็นของที่ว่ามันโยนไม่ได้ เนี่ย อย่างเราคิดว่าเอ้ยหรือว่ามันเป็นอันนี้ชิ้นเนี้ยที่เรากำลังจะแกะเนี่ย เออเพราะเราสั่งของจากที่นี่ใช่ไหม สั่งของจากที่นี่เราคิดว่ามันมีแบบ เราก็มีคิดว่า มันจะมีชิ้นที่มันโยนไม่ได้ไงเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นอันนี้นะที่มันโยนไม่ได้ เราก็เลยรีบออกมารับแล้วเราก็ บอกเขาว่าเราเข้าห้องน้ำอยู่ เขาก็แบบว่าเขาก็เหมือนกับเขาก็มีสีหน้าแบบไอ้นี่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยเพราะมันอากาศมันร้อนๆด้วยนะแล้วเขาก็คลุมผ้าอะไรหมดเลยแต่งตัวมิดชิดเลยนะเพราะว่าอากาศมันร้อนไงเขาก็ต้องมาส่งอะไรเงี้ยหลายหลายเจ้าเลยถ้า ส่งตอนอากาศร้อนๆเนี่ย ขนาดเขานั่งอยู่ในรถนะแต่เวลาเขาเดินมาส่งมันก็ต้องโดนแดดใช่ไหมเขาก็คลุมอะไรมิดชิดเลยนะเปิดไว้แต่หน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นสีหน้าเขาเหมือนว่าไอ้นี่เหมือนกันนะ แล้ว เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอันนี้แหละของชิ้นนี้แหละที่เราสั่งมาแล้วมันโยนไม่ได้ เราก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอ้เราตอนแรกเราก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าของชิ้นนี้เขาโยนมา ก่อนที่เขาจะมาส่งอ่ะตอนที่เราสั่งเสร็จอ่ะ นี่ถ้าเขาโยนมามันโอกาสแตกได้นะไอ้ของชิ้นเนี้ย เราก็ แบบเฮ้ยเราก็คิดในใจเฮ้ยอย่าให้เขาโยนเลยอะไรอย่างเงี้ยโยนแล้วมันแตกเราคิดในใจอ่ะน่าจะแตกแหละ เพราะว่าถ้าเขาหย่อนเข้ามาในบ้านมันก็อาจจะหลุดมือนะเพราะมันหย่อนลำบากใช่ไหม เพราะมีบางคนเขาก็หย่อนเข้ามานะแบบใช้วิธีหย่อนแต่ว่ามันก็ต้องมีที่จับให้มันหย่อนได้ใช่ไหมแต่เนี่ยมันน่าจะหย่อนยากไงส่วนใหญ่ก็จะโยนลงมาแหละโยนลงมาแล้วมันมีโอกาสแตกไงเราคิดในใจว่าเฮ้ยไอของชิ้นนี้ไม่ควรจะโยนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันแตก ปรากฏเขาก็มีความรับผิดชอบนะเขาก็ไม่โยน แล้วเขาก็โทรมานะโทรมาเลยเรียกตะโกนชื่อเราก็แล้วโทรมาก็แล้วเราก็เลยเฮ้ยสงสัยมันเป็นของชิ้นนี้แหละ ชิ้นที่แบบมันโยนไม่ได้ เราก็เลยแต่ในใจเราคิดอ้าวก็นัดกันแล้วนี่แต่เราก็คิดว่าไม่น่าใช่นี้หรอกที่นัดกันแล้วที่เขาบอกจะโยนเข้ามาในบ้านอ่ะปรากฏเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้เขาโยนมาก่อนไอ้คนนั้นอ่ะคนที่มาก่อนหน้าที่โทรมาหาเราอ่ะแต่ไอ้คนเนี้ยคนที่มาส่งของชิ้นเนี้ย เขาไม่ได้โยนเขาไม่ได้โทรมาหาเราไง แต่คนเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นนี้แหละที่เขาโทรมาหาเราแล้วก็เขาโยนได้อันนี้มันเบาๆเนี่ยเบาๆเลยนะเนี่ยแต่อันนี้โยนไม่ได้ ปรากฏว่าเขาก็มีความรับผิดชอบนะเขาก็โทรมาเพื่อให้เราไปรับเพราะเขาโยนมีโอกาสแตกไงแต่ หรือไม่เขาก็แบบ เนี่ยเขาก็ไม่โยนเนาะแล้วเขาก็แบบมีความรับผิดชอบที่ว่าเขาไม่วางหน้าบ้านไง เพราะว่าเราเคยมีแบบว่า ของที่ว่าเราสั่งไปอ่ะจ่ายเงินไปก่อนแล้วนะ ราคาแพงด้วยเขาวางหน้าบ้านเลยวางนอกรั้วนอกรั้วบ้านเราอ่ะนอกตัวบ้านเราเลยอ่ะคือถ้าใครเดินผ่านมานี่คือหยิบได้เลย หยิบไปได้เลยเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเลย แล้วเขามาส่งตั้งแต่ตอนสายๆ เราก็ไปตามของเนาะพอเราเปิดดูแล้วเอ้ยของมาส่งแล้วนี่เอ๊ะทำไมเราไม่มีของมองไปดูบริเวณบ้านไม่เห็นมีของมาวางเราก็ตามทั้งวันเลยนะวันนั้นอ่ะ แล้วเราโทรไปหาก็ไม่ติดโทรไปก็ไม่ติดต่อเขาไม่ได้ด้วย แล้วเขาก็ แล้วปรากฏว่าพอเขาวางเสร็จแล้ว หลังจากนั้น2 ทุ่มเขาถึงจะโทรมาบอกเราว่าเขาวางหน้าบ้านนะเราก็เฮ้ยวางหน้าบ้านได้ยังไงของแบบจ่ายเงินไปแล้วนะอะไรเงี้ย แล้วก็มันเป็นของราคาไม่ถูกนะ ควรจะหย่อนเข้ามาข้างในเขาบอกว่าเขาไม่กล้าหย่อน เพราะว่าของมันเป็นร่มไงร่มขนาดใหญ่ร่มกลางแจ้งอ่ะ เขาก็คงคิดว่ากลัวว่ามันจะ ไอ้นี่มั้ง มันจะชำรุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้โยนไม่ได้หย่อนเข้ามาจริงๆมันหย่อนได้นะมันเป็นร่มกลางแจ้งแล้วเขาก็ห่อแล้วมันก็เป็นแท่งๆใช่ไหมเขาก็หย่อนหย่อนหย่อนมาได้แล้วก็เอามือลอดตรงประตูแล้วก็หย่อนหย่อนอันนั้นหยอดได้ หย่อนลงมาได้เพราะว่ามันเป็นแบบยาวอย่างนี้นะแล้วก็มือสมมติเอามาเข้ามาในรั้วใช่ไหมแล้วก็เอามือเพราะว่าประตูเรามันก็ลอดเข้ามาแล้วก็เอามือจับแล้วก็หย่อนหย่อนค่อยๆหย่อนมาได้ใช่ไหม แต่เขาแบบเขาไม่หย่อนเขาวางหน้าบ้านเลยอะแล้วเขาก็ถึงมาโทรหาเราว่าเนี่ย วางไว้หน้าบ้านนะเราก็โห คือเราคิดในใจโอ้โหแบบเราก็พูดบอกว่า จริงๆไม่ควรวางหน้าบ้านนะเพราะว่าใครหยิบไปก็หยิบได้เลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ของมันก็ไม่ใช่ถูกๆด้วย แล้ว แต่ก็เขาก็โทรมาบอกว่าเขาวางแต่เราออกไปเอาตอน2 ทุ่มนะ2 ทุ่มเลยอ่ะโห คือมันแต่ว่าบ้านแถวบ้านเราเขาก็ เหมือนกับว่าเพื่อนบ้านเขาก็ไอ้นี่ไง เขาก็ไม่มาอันนี้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคนจรหรือว่าอะไรอย่างงี้ไงเราก็ไอ้นี่ แต่มันก็ เปิดเข้าไปดูก็ยังอยู่แหละแล้วพอเราเนี่ยเราก็เอาเข้ามาในบ้าน โหตอนนั้นตอนที่เราเห็นแบบ ใจเราไอ้นี่เลยนะแบบ โหคิดในใจวางได้ยังไงอะข้างหน้า เหมือนกับว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อของเลยอะต้องมีความรับผิดชอบต่อของต้องกลัวว่าต้องมีความเกรงว่าของลูกค้าจะหายบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือเจ้าเนี้ยคือเขามีความรับผิดชอบนะตรงที่ว่า เขาไม่โยนเข้ามาเพราะเขารู้ว่าโยนแล้วมันอาจจะแตกแล้วเขาก็ไม่ได้วางหน้าบ้านนะ เขาก็เรียกจนแบบเราออกไปเอาอ่ะ เนี่ยมันเป็นไอ้นี่ไง ถังน้ำไงโยนแล้วมันก็แตก <laughs> เราสั่งถังมา เนี่ย ตอนสั่งเราก็คิดในใจเฮ้ย ไม่น่าคิดในใจว่าเฮ้ยอย่าโยนเลยนะเพราะว่าถ้าโยนเนี่ยโอกาสแตกมีเลยอะ แล้วเขาก็ห่อมาแบบบางๆด้วยนะ คืออย่างเงี้ยมีแค่เนี้ยบางๆอย่างเงี้ยมันก็โอกาสแตกอะ เขาก็รอจนเราออกไปเอาเลยระหว่างข้างหน้านี้ก็มีโอกาสโดนความร้อนด้วยนะโดนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้วก็ คนอื่นที่คนจรไปมาก็หยิบได้ไงหยิบไปอย่างเงี้ยบางทีเขาก็รับผิดชอบของไง ทั้งที่ของอันนี้มันก็ไม่ได้แพงนะของชิ้นเนี้ย มันไม่ได้แพงหรอก เช็ดแอลกอฮอล์หน่อย บางทีก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนาะ <laughs> อยู่บ้านทำนู่นทำนี่ก็ถ่ายคลิปไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำภารกิจนู่นนี่นั่นก็ถ่ายคลิปไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดู ซื้อของมาเสร็จนี่ก็ต้องรีวิวด้วยนะ <laughs> เราก็รีวิวอะไรอย่างเงี้ย นี่ถัง ต้องตรวจดูว่าแตกไหม เฮ้ยถังแตกแหละ เนี่ย นี่ขนาดเขาไม่โยนถังแตกใช้ไม่ได้ดูดิ เนี่ย นี่ไงประสบการณ์ ถังแตก เนี่ย เป็นรูเลยดู ใช้ไม่ได้เนี่ย โห โอ้ยดูดิ นี่ขนาดเขาไม่ได้โยนเข้ามานะ มันต้องโหดูดิ เนี่ย เขาก็ถึงบอกว่าเวลาถ่ายเนี่ยให้ถ่ายคลิปไว้ด้วย ให้ถ่ายคลิป เวลาเราเก็บของเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ยถังแตกเห็นไหม ดูใกล้ๆเลยกดลงไปเห็นป่ะเนี่ยแตกเนี่ยเป็นรอยเลย เนี่ยเห็นป่ะเห็นช่องไหมถังแตก ดู เนี่ยสั่งของมา ข้างในเป็นรูเห็นป่ะเห็นแสงเข้ามาไหม เนี่ยแล้วก็มีเศษนี่เนี่ยเศษถังเนี่ย โอ้โห เนี่ยเป็นรอยแตก ทั้งที่เขาก็ไม่ได้โยนเข้ามานะเรากำลังนั่งชมเขาอยู่เลยว่าไม่ได้โยนแต่ว่าเราว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทขนส่งหรอก เกี่ยวกับโหพอเปิดเข้าไปนี่เราเห็นแล้วโอ้โห เห็นเป็นแบบ เราก็ดูว่าถังมันแตกไหมตอนแรกเราก็ดูมันหนาๆดีนะไม่คิดว่ามันจะแตกนะ ดูหนาดีแล้วปรากฏโอ้โหดูรูดิ เนี่ยเห็นรูไหม รูแตกเลยโอ้โห แต่เราก็ขี้เกียจเคลมอ่ะ ขี้เกียจแบบว่าไปคืนสินค้าหรือว่าอะไรแล้วอ่ะเพราะว่า มันยุ่งยากไง เราก็เลยคิดในใจว่าเดี๋ยวเราจะเอาเป็นทำเป็นถังขยะแล้วกันตอนแรกว่าจะใส่น้ำ เราก็เลยทำเป็นถังขยะแล้วกันแล้วก็ เอาไอ้เนี่ย เอาถุงดำใส่เข้าไปเนาะแล้วก็ทำไปเปลี่ยนเป็นถังขยะแทน ทั้งที่แบบว่าเราดูถังมันหนาตอนแรกอะที่เราดูแล้วอะเฮ้ยถังมันหนามันไม่น่าแตกหรอก ใช่ ถังมันหนาแล้วมันก็ เนี่ยดูตอนแรกเราเห็นแล้วไม่น่าแตกหรอกดูฝาแล้วดูอะไรหนาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คงไม่โยนหรอกเพราะเมื่อกี้เขาไอ้นี่ไง แล้วว่ามันน่าจะแตกตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ตอนที่จาก ที่ทางร้านหรือเปล่าหรือว่าตอนขนส่งตอนอะไรหรือเปล่าดูดิแตกแบบโอ้โห เนี่ย จริงๆอะถ้าเป็นของที่มันบอบบางของที่มันจะชำรุดง่ายอะ ไม่ควรจะสั่งทางนี้นะควรจะไปเลือกเองแล้วก็ ยกกลับมาบ้านเอง เนี่ย เพราะก่อนหน้าเราสั่งแต่ทาง หรือไม่ก็สั่งที่สั่งอย่างเช่นสั่งที่แบบ อย่างสั่งเมื่อก่อนเราสั่งจาก เราไปซื้อที่โลตัสอะเนาะ มันก็ซื้อแล้วก็ยกกลับมาเลยไง มันก็ดูตรวจถังตรวจอะไรแล้วดูแล้วมันก็ไม่แตกก็ยกกลับมาขึ้นรถกลับมาเนาะแต่อันนี้สั่งมา คือโอ้โห แล้วแตกเยอะด้วยนะร้าวเยอะเลยอะ ร้าวแบบโอ้โหเป็นแนวยาวเลยอะ ใส่ถังขยะก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วย แต่ว่าถ้าใส่ถังขยะก็ติดเทปแบบเทปกาวไปก่อนเนาะ เพราะว่าถังขยะมันไม่โดนน้ำอยู่แล้วก็แต่ถ้าเป็นรองน้ำไม่ได้หรอกเพราะเทปกาวมันก็หลุดอยู่แล้วไงเราจะติดแบบเป็นเทปกาวอะ แล้วก็ใส่ถังขยะแทน ถุงดำเพราะว่า มันไม่โดนน้ำอยู่แล้วเพราะมีถุงดำรองอยู่แล้วไงก็เปลี่ยนเป็นถังขยะเลยเราไม่เค็มเพราะมันเสียเวลาด้วย เนี่ยประสบการณ์การสั่งของให้ถ่ายรูปไปด้วย ถ้าเป็นของที่มันแพงๆอ่ะ ควรจะถ่ายรูปไปด้วยถึงแม้จะเก็บเงินปลายทางอะนะ เก็บเงินปลายทางก็ยังต้องถ่ายรูปไว้ เพราะว่าบางทีตอนแกะเขาถึงบอกว่า ตอนแกะกล่องอะให้ถ่ายรูปไว้เพราะว่าถ้าของมันแพงอะเราก็ไม่ได้รู้อยู่แล้วตอนถึงเก็บเงินปลายทางอะเพื่อแบบว่ามันได้ของไงแต่ว่ามันข้างในเราก็ไม่รู้ว่าของมันชำรุดหรือเปล่าเพราะตอนที่เขามาส่งเราก็ไม่ได้แกะตอนนั้นไง พอคนส่งเข้าไปแล้วอะเราถึงต้องแกะ เราถึงมาแกะ